เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปนะครับ
<coughs> ก็ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพปฏิทิน ก็คือปฏิทินพิธีกรรมของปกาเกอะญอ ซึ่งคนสมัยเก่าเนี่ยเขาจะยึดตามหลักหรือว่าปฏิทินนี้ว่าเขาจะประกอบพิธีกรรมอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะดูเนาะ ก็เดือนของปกาเกอะญอก็มีทั้งหมดก็ 12 เดือนเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าตั้งแต่เดือนเนี่ย เตเลก็คือมันอยู่ในช่วงธันวากับมกราเนี่ย มันจะอยู่ช่วงนั้น ก็คือทุกเดือนดับเนี่ยเขาจะนับเดือนใหม่นะ อย่างนี้ก็คือเตเล ทีแพ ทีคู่ ลาเซอ เดญา ลานุย ลาคอ ลาคุ ชิมือ ชิชา ลานอ ลาปลือ ถามว่าแต่ละเดือนเขาทำอะไรเนี่ย สมมุติว่าในส่วนของเตเลเนี่ยอยู่ในปลาย ต้นปีเนี่ย เขาจะหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย เขาจะเรียกขวัญข้าวนะ แล้วต่อมาทีแพเนี่ย หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จ เรียกขวัญข้าวเสร็จ เข้าสู่ในยุ้งข้าวหมด เขาจะทำพิธีผูกข้อมือ หรือว่าเขาเรียกตัวเองว่าง่ายๆว่าปีใหม่นะ หลังจากทำพิธีที่เป็นสิริมงคลเสร็จก็เป็นพิธีแต่งงานนะ ทีคู่ก็แต่งงาน ลาเซอก็เขาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเนี่ยนะ เดญาเขาก็เลี้ยงผี ผีป่า ผีเขา ผีห้วย ผีอะไรเนี่ย แล้วก็ลานุยเขาก็แต่งงานได้นะ แล้วลาคอเนี่ยเขาจะเลี้ยงผีไร่ผีนานะ เพราะว่ามันช่วงฤดูฝนนะ อันนี้ในเมื่อทำไร่ทำนา ทำนาเสร็จเขาจะผูกข้อมือ หรือว่าผูกเรียกขวัญให้ควายอะนะ จากนั้นก็แต่งงาน งานสลาก แล้วก็ผูกข้อมือตีข้าว นี่ก็คือวิถีชีวิตของปฏิทินนะ ปฏิทินพิธีกรรมของปกาเกอะญอนะ တခါကဲ တၢ်မၤလီၢ်နီၤ တၢ်မၤနီၣ်ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်တလါလါဂီၢ် တလါလါဂီၢ်န့ၣ် အံၤတၢ်လါ တၢ်လၢပှၤကညီအလါန့ၣ် အိၣ် 12 လါက့နီၤ, ပစၢၤထီၣ်ခီၣ်ထံးလၢတလ့န့ၣ် တလ့နီၤ, တလ့န့ၣ် ပကီဘုကီဟုအကဝံကလါနီၤ ထံဖဲ ပကံၣ်စုတၢခီနီၤ, လၢလၢနံၣ်ထီၣ်စီဝံကပကံၣ်စုနီၤ ထံခူပထီပှၢ်လါစၢ ပတၢ်မ့ၢ်တၢ်ထံၣ်န့ၣ် ကဲပှၤကူပှၤကညီန့ၣ် တၢ်ဖံးတၢ်မၤတလါန့ၣ် ပမၤဖီၣ်ကဲခံန့ၣ် အန့ၣ်အကဲ ပှၤကညီဒ်ပတဲပထီပှၢ်နီၤ ပထီပှၢ်န့ၣ် လါပျုၤဒီးတလဲန့ၣ် ပတမၢထီပှၢ်ဘၣ်ဒီး အကဲတၢ်တဂ့ၤဘၣ်နီၤ. အံၤန့ၣ်ကနၣ်တလါလါဂီၢ်တလါဂီၢ် တၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ်ဒၣ်ဝဲပှဲၤထါ အန့ၣ်ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါက့ၤနီၤ ကီ ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါပလုၢ်ပလၢ် ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါက့ၤ ပှၤကညီအလါ တလါန့ၣ် အမံၤလီၤ ခံလါမံၤလီၤ ခဲမ့ၢ် ယိကၠီတဲာ်ကီၤလါပမၤစ့ တဲပှၤကညီန့ၣ် ပမၤပကွၢ်တစ့န့ၣ် ဟဲမၤလိ ဟဲဃုန့ၢ်က့ၤနီၤ ဟဲလၢပကဝဲ ကထဲကတီၤက့ၤမိၢ်ပၢ်အမံၤနီၤ တၢ်လုၢ်တၢ်လၢ်ပကဲပှၤကူပှၤကညီက့ၤကီးလၢပသ့ၣ်ညါ ပဖးန့ၢ်က့ၤအီၤနီၤ.